สวัสดีครับทุกคน ครับผมก็ ไม่ได้เจอกันมา ร่วมแปดเดือนเลยนะครับตั้งแต่ ปีใหม่นะครับซึ่งลงคลิปไป สองคลิปนะครับเสร็จแล้วก็ ไม่ได้ทำอีกเลยครับเพราะว่า มีท่าน ที่เขาอยากได้ถังเผาถ่านนะครับ สั่งเข้ามาเยอะมากครับเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่ง ก็ทำตั้งแต่ปีใหม่ ตั้งแต่ลงคลิปครั้งสุดท้ายเสร็จหลังปีใหม่นั้นมาก็ ก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลยก็ทำส่งอย่างเดียวเลยครับเดือนนี้ก็ เออเริ่มเบาลงมาหน่อยครับก็เลย มีเวลา ก็ อยากจะทำคลิป แต่ก็ฝนก็ตกทุกวันเลยครับ ว่าจะทำคลิปว่าจะเผา ทำคลิปเผาถ่านเพราะมี เพื่อนๆถามมาเยอะนะครับว่าเตาติดยากมากหมดน้ำมันเยอะ คือปัญหามันอยู่แค่นี้ครับคือเผาถ่านก็คือว่าถ้า เผาแล้วเตาติดเตาติดยากมันก็จะเปลืองน้ำมัน แล้วก็เปลืองเวลานะครับไอเราอ่ะที่คนเผาเนี่ยก็อยากจะเห็นผลงานก็ ก็ไม่ได้เห็นสักทีเพราะว่าบางทีก็เตาก็ไม่ติดเลย จุดอยู่ครึ่งวันอย่างเงี้ยครับล่ออยู่ครึ่งวันเตาไม่ติดอย่างเงี้ย พอเตาไม่ติดทีนี้ก็ ก็ก็เหนื่อยท้อแท้ก็ ต้องรอวันใหม่ค่อยมาเริ่มใหม่เนี่ยครับซึ่งมันก็เสียเวลาเยอะมาก ซึ่งซึ่งเสียเวลาด้วยเสียเสีย เสียน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันก็ต้องซื้อนะครับแต่บ้านผมนี่ลิตรละประมาณเจ็ดบาทเนี่ยครับน้ำมันเก่านะครับน้ำมันเครื่องเก่าไปซื้อตามร้านมอไซค์นะครับ เขาจะใส่เป็นกระป๋องไว้กระป๋องหนึ่งห้าบาทแต่ไม่ไม่ถึงลิตรนะครับ เป็น แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับแปดสิบมิลลิลิตรไม่ถึงลิตรนะครับ เป็นกระป๋องน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์พวกออโต้นะครับ ที่ ที่เขาเอามาเปลี่ยนแล้วก็เขาเอาน้ำมันเครื่องเก่าใส่ไว้ กระป๋องละห้าบาทผมก็ไปซื้อมาทีละสิบกระป๋องนะครับ สิบกระป๋องก็ห้าสิบบาท ซึ่งผมมาเผาก็ไม่เคยเกินสองลิตรสักทีนะครับ ก็เตาสูตรของผมเนี่ยนะครับ ถ้าทำตามแบบที่ผมบอกนะครับมันก็ ผมว่าไม่น่าเกินสองชั่วโมงนะครับชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะติดเลยนะครับผมว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ผม ผมเผาไปรอบหนึ่ง เตาเตาแรกๆเลยที่ผมทำ แล้วก็ อ่า ผมจะต่อ จากสองร้อยลิตรต่ออีกครึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยลิตรเป็นสามร้อยลิตรนะครับซึ่งเป็นตัวแรกๆที่ตัวแรกที่ผมทำแล้วก็ผมลองดูว่า ถ้าทำขนาด สามร้อยลิตรแล้ว ไฟมันจะขึ้นพ้น พ้นถังไหมซึ่งผมก็ อยากรู้นะครับ เพราะว่าเวลาเผาสองร้อยลิตรแล้วเวลา อ่าเป็นถ่านมาแล้วมันจะลดลงข้อหนึ่งเลยนะครับลดลงลดลงสมมติว่ามีสามส่วนอย่างเงี้ยมันจะลดลงส่วนหนึ่งเลยนะครับ ก็เหลืออยู่ สองส่วนซึ่งสองส่วนก็ถ้าเป็นเตาไส้ ไส้ L ที่ ที่ตัวจุดอยู่ด้านในเนี่ยนะครับที่เขาเจาะ ที่เวลาเขาเจาะอยู่นี่นะครับ เจาะเป็นปล่องจุดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะกินพื้นที่ไปอีกมันก็จะเหลือพื้นที่ถ่านอยู่แค่นี้ครับ ซึ่งน้อยมาก เสร็จแล้ว ผมก็เลยแบบเผารอบหนึ่งมันมันได้น้อยครับก็เลยแบบ เสียเวลาเยอะแล้วก็เป็นวันนะครับเสร็จแล้วก็ได้น้อยมันก็เลย มันไม่ work ว่ะ ก็เลยลองมาทำแบบเตาสูงดู ลองเผาดู ก็คือว่า ถ้ามันขึ้นพ้น ขึ้นพ้นปล่องเนี่ยนะครับก็โอเคนะครับเพราะว่า มันก็ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับซึ่งผมลองไปแล้วหลายรอบแล้วครับ เตาตัวนี้ เสร็จแล้วผมก็ มัวแต่มานั่งทำงานนั่งนั่งทำ ทำถังเนี่ยครับเพื่อส่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปเผาอีกซึ่งผมได้ตัดไม้กองไว้แบบเยอะมากตัดไม้ตั้งแต่ปีใหม่ช่วงปีใหม่นี่ผม คนอื่นเขาหยุดแต่ว่าผมไม่มีเวลาหยุดก็คือ ช่วงหยุดช่วงปีใหม่เนี่ยครับก็คือ อพอพอได้หยุดช่วงปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเนี่ยผมก็เลยตัดไม้ไว้ ตัดไม้ไว้แบบเยอะมากกองไว้ซึ่งก็ไม่ได้ไปฉลองอะไรกับใครที่ไหนเพราะว่า มีเวลาหยุดแค่นั้นนะครับเพราะว่าหลังปีใหม่มามันจะมีออเดอร์ค้างอยู่เยอะครับ ก็เลยว่าวันที่สองก็ผมก็เริ่มทำงานเลยครับจนจนได้ลงคลิปแค่นั้นแล้วก็ แล้วก็ทำมาจนถึงตอนนี้ก็ ออเดอร์ก็เบาลงครับเบาลงก็ พอได้พักหน่อยครับพอได้พักหน่อยก็เลยได้ทำตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นตัวที่ option เต็มนะครับพร้อมใช้นะตัวนี้ ตัวนี้ตั้งไว้อยู่แล้วนะครับก็คือว่าตัวนี้คือยังยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตัวนี้ ซึ่งก็ทำตั้งไว้เผื่อว่าถ้ามีใครทักเข้ามาก็สามารถส่งได้เลยครับตัวนี้สามารถส่งให้ได้เลยก็ ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำได้ทำตั้งไว้อย่างนี้แหละครับเพิ่งจะมีเนี่ยครั้งแรกที่ได้ทำตั้งไว้ครับเพราะว่าพอดีออเดอร์เบาก็เลย พอมีเวลาว่างก็เลยทำไว้ซึ่งมีอยู่อีกสามสี่ สี่ห้าลูกนะครับที่จะ ถ้าว่างอยู่ก็จะทำแล้วก็ตั้งไว้เลยก็เพราะว่า เวลาเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็ ทักเข้ามาก็จะได้ส่งให้ได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าแบบช่วงที่ออเดอร์เยอะๆเนี่ยแบบ ทับทับถมกันนี่แบบ ต้องรอนานนะครับอย่างน้อยๆต้องมีอ่าสิบวันนะครับ เจ็ดวันเป็นอย่างเป็นอย่างเร็วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูฐานที่ อ่าผมเผาไว้เมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะเผาให้ดูด้วยนะครับวันนี้ครับผม ครับผมสำหรับ ชุดนี้นะครับ อ่าเป็นชุดเต็มระบบพร้อมใช้นะครับท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ มีครบทุกอย่างนะครับชุดนี้ มีชุดน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็ มีตะแกรงรองฟืนด้านในนะครับแล้วก็ หุ้มฉนวนเรียบร้อยครับเป็นชุดพร้อมใช้นะครับท่านเอาไปก็หาแต่ น้ำมันเก่าเตรียมไว้นะครับแล้วก็ไม้เตรียมไว้แค่นั้นพอ ไปถึงก็ เอาไม้ใส่แล้วก็จุดไฟ เผาได้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไป ดู ถ่าน ที่เมื่อวานนี้ ผมได้เผาไว้นะครับ ซึ่งผมเผา เตานี้นะครับ สี่สิบนาที เริ่มติดสเต็ปแรกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวบอกนะครับว่า ทำยังไงให้มัน อัดติดเร็ว ทำให้มันติดเร็วแล้วก็ติดต่อเนื่องนะครับมันมีมันมีแบบติดแล้วดับเลยก็มีนะครับติดแล้วดับ ต้องมาระวังแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราต้องระวังช่วงไหนว่าอย่าให้เตามันดับ แล้วก็ให้มันติดต่อเนื่องกัน ให้ถึงชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูผมเปิดแล้วแหละครับแต่ว่าผมปิดไว้คืนเมื่อกี้ฝนตกครับ เตาผมก็จะเป็นแบบ เป็นแบบสวมปลอกสวบสวมปลอก สวมอย่างนี้นะครับ ซึ่งควันไม่มีออกนะครับตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี่ไม่ต้องโปะดินนะครับ แล้วก็ด้านขอบนี่ก็ ใช้แค่ยาแนวเอานะครับยาแนวนิดๆเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไหมครับว่า ควันแทบไม่ออกเลย ก็เดี๋ยวมาดู เนี่ยครับ ถ่านที่เผาซึ่งมันจะลด ไปประมาณ นั่นแหละครับข้อหนึ่งเลยนะครับ ถ้าถ้าไม้ที่เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะทั้งถังนะครับมันจะลดไปประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเตาเตาท่อนเดียวนะครับเตาเตาลูกหนึ่งไม่ได้ต่อนะครับมันก็จะลดไปประมาณนี้ ทีนี้ผมต่อขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งเพื่อที่ เวลามันลดไปแล้วก็ให้มันเหลือปริมาณถ่านนี้ อ่า ถังหนึ่งนะครับคือจำนวนเต็มถังพอดีนะครับจะได้ไม่จะได้เหลือเยอะหน่อย เนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยว มาเก็บออกนะครับแล้วก็จะได้ใส่ ไม้เข้าไป ใหม่นะครับซึ่งเป็นไม้ที่ผมเผาเอ้ยที่ผมตัดเอาไว้ ตั้งแต่ปีใหม่นะครับเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่แต่เป็นไม้ก่อนปีใหม่อีกนะครับ แต่ผมมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆไว้ตอนปีใหม่นะครับเพราะว่า มีเวลาตัดอยู่ช่วงนั้นก็เลยตัดกองไว้แล้วก็ไม่ได้เผาเลยครับว่าจะเผาทำคลิปก็ไม่ได้เผาครับเพราะว่า ทำทั้งส่ง ไม่ทันนะครับเพราะว่าออเดอร์เยอะมาก เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ไม้แบบไหนมันเป็นกับไม้ไหมเวลาเผาแล้ว ทำไมเตาติดช้า สี่ห้าชั่วโมงแล้วยังไม่ติดเลย แล้วเตาเออแล้วไม้ขนาดไหนที่ว่า อ่าสุกใส่ไปแล้วสุกได้ทั้งหมดสุกทั้งท่อนนะครับ ควรจะเป็นไม้ท่อนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า ประมาณไหนที่ใส่แล้วมันสุกหมดเลย แล้วก็ประมาณไหนที่ต้องผ่านะครับเพราะว่า ถ้าใหญ่เกินไปไม่ผ่านี้สุกไม่ถึงแกนในนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว มาเก็บถ่านออกเลย ครับ ตอนนี้ก็ผมก็เก็บออกหมดแล้วนะครับ มาดูนะครับว่า มันได้ จำนวนประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณเยอะแค่ไหนนะครับซึ่งผมก็ประมาณเอานะครับ อันนี้คือ เศษเปลือกที่ กระเทาะออกแล้วนะครับ ก็มีที่ไม่สุกอยู่นะครับซึ่งเตานี้ผมก็คิดว่าคงสุกไม่หมดนะครับเพราะว่าตอนที่เผา ตอนที่เตาติดได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับเตาเริ่มติดได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนั้นฝนตกอย่างหนักเลยครับซึ่งผมก็ เผากลางแจ้งนะครับเผากลางแจ้งทีนี้มัน เอา ปิ๊บ มาใส่แล้วก็เอา อ่า ไอแผ่นนี้ครับปิดไว้ข้างบนสุด เพื่อไม่ให้ฝนมันลงไปในปล่องนี้ครับแต่มันก็กันไม่ได้ครับเพราะว่า ฝนมันตก มาเต็มฝานี่เลยนะครับ คือตกใส่เต็มฝาเลยทีนี้ก็ ผมคิดว่าเตามันคงดับก่อนนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันดับเร็ววันนั้น ผมนั่งดูมันอยู่ก็กลางสายฝนเลยก็มันดับเร็ว ก็คิดว่าคงสุกไม่หมดแน่นอน คงจะต้องเหลือครับแต่ว่าไม่มีปัญหาครับ ถึงจะเหลือ สำหรับเตาประมาณนี้เตาสามร้อยลิตรน่ะสูงประมาณนี้นะครับก็ ถ้าเหลือประมาณนี้ถือว่าถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าโอเค แต่คอยดูรอบต่อไปนะครับว่ามันจะมีเหลือไหมถ้าถ้าฝนไม่ตกนะครับคืนนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะว่า ดูแต่ว่ามันใสๆอยู่นะครับแต่ว่าพอเริ่มเผาเตาเริ่มติดปุ๊บ ตามเวลาเลยครับปุ๊บมาโอ้ หูดับตับไหม้เลยทีนี้ก็คือ มีแต่ปล่อยตามยถากรรมครับเพราะว่ามันอยู่กลางแจ้งครับ ไม่มีร่ม ก็ ก็คิดว่าอยากเผาให้ดูแต่ก็ ฝนตกทุกวันเลยแต่ว่าวันนี้ก็จะลองเสี่ยงเผาดู เผาตอนค่ำๆนี่แหละครับเพราะว่าตอนกลางวันมันจะร้อนครับผมแต่ถ้าช่วงแบบเช้าถึงเที่ยงนี่ไม่ไหวครับร้อนมาก แต่พอตอนตอนบ่ายก็จะเย็นหน่อยก็ฝนก็ทำท่าจะตกโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ ก็ ก็ใส่ เผาต่อไปเลยนะครับตัวนี้ในรอบต่อไปนี้ก็คือใส่ไปด้านล่างเลยนะครับตัวนี้ ใส่ไปด้านล่างสุดเลย โปรยลงไปแล้วก็ใส่ตัวใหม่ลงไปนะครับทั้ง ทั้งท่อนใหญ่แล้วก็ท่อนเล็กนะครับท่อนเล็กๆใส่ด้านล่างนะครับ ท่อนเล็กๆถ้าท่อนที่มันใหญ่หน่อยก็เดี๋ยวจะบอกนะครับว่า มันต้องผ่า อย่างเช่นท่อนประมาณนี้นะครับ ท่อนประมาณนี้นี่ ถ้าเป็นไปได้ให้อยากอยากให้ผ่านะครับ เพราะว่าถ้าประมาณสักสี่นิ้วเนี่ยครับสี่นิ้ว อยากให้ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่ง ก็ถ้าไม่ผ่าครึ่งก็ต้องตัด <laughs> ก็ต้องซอยให้มันตอยให้มันซอยให้มันเหมือนเขียงนะครับ มันแบนมันถึงจะจะสุกถึง ถึงแกนในนะครับไม่งั้นมันสุกไม่ถึงแกนในนะครับมันกระเทาะออกมาก็จะเป็นถ่านแต่รอบนอกแกนในก็ไม่สุกต้องเผาอีกรอบ เนี่ยครับประมาณนี้ ประมาณนี้ ผ่าไม่ยากครับถ้ามันลักษณะมันมันร้าวๆแตกๆแบบนี้แล้วก็คือเอาขวานมาจามสองรอบก็แตกหมดเดี๋ยวผมจะจะต้องผ่ากับตัวนี้ ประมาณนี้แต่ถ้าประมาณนี้นี่ ประมาณนี้นี่เผาได้นะครับประมาณนี้ประมาณไม่เกิน สี่นิ้วนะครับเผาได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ทั้ง ทั้งก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนเล็ก ลงไปนะครับก็คือ การเผาถ่านนะครับ เพื่อให้มันได้จำนวนถ่านที่เยอะก็คือใส่ไม้ยังไงก็ได้ให้มันให้มันเยอะที่สุดครับ คืออย่าให้มีช่องว่างนะครับ ต้องตัดไม้ พวกชิ้นเล็กๆเก็บไว้นะครับชิ้นเล็กๆซอยเอาไว้เพราะว่ามันมีช่องตรงไหนก็เราจะได้ยัดยัดยัดตรงนั้นที่ว่า มันจะได้ไม่ต้องเหลือช่องว่างนะครับมันจะได้ไม่เสีย ไม่เสียเที่ยวในการเผานะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นไตเตาไส้เอลเก่าของผมนะครับแต่ว่าผมมาทำที่จุดไฟใหม่นะครับ ที่จุดกล่องจุดไฟใหม่ ที่จุดไฟก็เป็นท่อเอลเหมือนเดิมที่เข้ามาด้านใน เห็นไหมครับมันก็ยังมี อันนี้อยู่แล้วก็ต้องมีตะแกรงนะครับ เนี่ยสำหรับการเผา อ่าไม้ที่ ไม้ที่ทิ้งไว้นานแล้วก็ สกปรกนะครับ <laughs> คือแบบนั่นนะครับมีทั้งปลวกมีทั้งไอ้นี่ ความชื้นมีทั้งดินปลวกดินอะไรปนอยู่ก็ มันก็จะประมาณนี้ครับเพราะน้ำมันดินมันจะเยอะมาก น้ำมันดินมันจะเยอะเพราะว่าไม้มันไม้มันทิ้งไว้นานนะครับมันชื้นด้วยแล้วก็สกปรก มีทั้งปลวกนะครับปลวกดินปลวกอ่ะเยอะเต็ม ก็ ไม่ได้เคาะออกนะครับก็คือ เอามาก็เคาะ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 แล้วก็ใส่เลยนะครับก็คือดีมีดินมีอะไรติดเข้าไปนะครับถ้าเป็นไม้ที่ว่า ตัดมาแล้วก็เก็บไว้ดีๆตัดแล้วก็ เอามาบั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เก็บไว้ดีๆไม่ ไม่ทิ้งให้ปลวกกินแบบนี้มัน มันก็เผาเผามันก็ น้ำมันดินก็จะไม่เยอะแบบนี้นะครับอันนี้น้ำมันดินเยอะมาก เห็นไหมครับ เจิงนองเลยแต่ว่าก็โอเคนะครับก็คือว่า ต้องมีตะแกรงนะครับนี่แหละที่จะบอกว่าต้องมีตะแกรงถ้าไม่มีตะแกรงนี่ด้านล่างจะไม่ได้ ไม่ได้เหลือแค่นี้นะครับมันจะเหลือเยอะกว่านี้อีกเหลือเป็นเป็นข้อหนึ่งเลยเป็นท่อนหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือท่อสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยผมลืมแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวมาบรรจุ เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าแล้วครับจะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวจะได้เผา จุดไฟแล้วก็จะได้บอกวิธีว่าจุดเผาจุดไฟยังไง ให้ติดเร็วนะครับใช้น้ำมัน ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูถ่านที่ได้นะครับ ซึ่งผมเอา มาใส่ไว้กับถัง สองลิตรอีกใบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ สองในสามนะครับสองในสามคือ มีสามส่วนก็คือได้สองส่วนนะครับเอามาใส่ไว้เต็มเลยนะเอามาใส่ไว้แน่นๆเลยนะครับเนี่ยไม่มี พวกเศษเปลือกเศษอะไรเลยเอาเฉพาะ ถ่านที่เป็นถ่านอย่างเดียว เอามาใส่ดูนะครับว่า รอบหนึ่งของเตา เอาท่อนครึ่งเนี่ยมันมันได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ สองในสามครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปกติถ้าเตาเตาท่อนเดียวมัน มันจะเหลืออยู่นิดเดียวครับจะเหลืออยู่ จะเหลืออยู่นิดเดียวประมาณถุงกว่าๆครับอันนี้ได้อยู่ประมาณสามสามถุงขึ้นนะครับเนี่ยตัวเนี้ย โอเคนะครับเดี๋ยวมา บรรจุไม้เลย ไม้ถามว่า ไม้ทิ้งไว้นานเผาได้ไหมเผาได้หมดนะครับไม้ทิ้งไว้ สองปีสามปีก็ช่าง ตราบใดที่มันยังไม่ผุปลวกกินก็ไม่เป็นไรนะครับขอแต่ให้อย่าผุ ปลวกกินกับผุนี่มันคนละเรื่องนะครับอันนี้คือเป็นไม้เนื้อแข็งพวกไม้หน้าสามอะไรที่ผมตัดทิ้งไว้ ทิ้งไว้ทีนี้ก็โว้ย ก็ตั้งแต่ปีใหม่นะครับ และปลวกเยอะด้วยแถวบ้านผมนี่ปลวกเยอะมากทิ้งไปแค่เดือนเดียวก็กินแล้วอันนี้มันขึ้นมามันกินก็ กินแต่ว่าไม้มันไม่ได้ผุนะครับคือมันกินไม้เนื้อแข็งกินไม้แข็งนะครับ ก็เราก็เอามาเผาได้ เอามาเผาได้ไอ้ส่วนที่มัน ผุเราก็รู้นะครับว่าจับไปปุ๊บมันก็เบาๆวิววิวผุผุนะก็คือว่าเผาได้แต่ว่ามันก็ไม่เป็นถ่านนะครับเป็นถ่านแต่ก็ใช้ไม่ได้ นะนะเพราะว่าไม่มันไม่มีแก่นแก่นแข็งนะครับ โอเคนะครับ ก็คือว่า ถ้าปีไปได้ถ้ามีเวลาก็คือตัดไว้สักยี่สิบวันนะครับเพราะว่าไม้กำลังแห้ง ไม่หมาดมากแล้วก็ไม่แห้งมากมันก็จะเผาง่ายแล้วก็จะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ แต่ถ้าอยากให้ง่ายเลยก็ต้องทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งเดือนขึ้นนะครับ เดือนขึ้นแล้วก็จะเป็นไม้แห้งไปเลยนะครับเป็นไม้แห้งไปเลยก็จะเผาง่ายครับเผาง่าย แต่น้ำหนักก็จะ ลดลงหน่อย แต่ก็ เผาง่ายไม่เสียน้ำมันเยอะไม่เสียเวลาเยอะ โอเคครับเดี๋ยวมาบรรจุเลย ครับตอนนี้ก็บรรจุเสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง สามารถบรรจุได้ จนถึงขอบเลยนะครับ เตาของท่านบรรจุได้แบบนี้ไหมครับ ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า ถ้าถ้าไม่ทำฝาแบบผม ใส่ไม้ไม่ได้หรอกครับใส่ไม้ขนาดนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดฝาฝามัน ลงมาอยู่นี่ ไม้ก็ต้องอยู่ประมาณนี้ใส่ได้ไม่เต็มนะครับ ใส่ได้ไม่เต็มแล้วใส่ไม้ได้น้อยครับซึ่งซึ่งส่วนที่ขาดไปเนี่ยเยอะนะครับไม้ที่ ที่เราใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝามันจะติดฝาก่อนนะครับเพราะว่า ฝาในแบบที่ว่า ใช้เข็มขัดรัดแบบ แบบที่ติดกับถังมานะครับ ฝามันจะลงมาอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะติดไม้ซึ่งติดพวกเงี้ยงติดพวกไอ้ ไอ้ที่สูงนิดหนึ่งสูงนิดหนึ่งอย่างนี้ก็ติดเลยนะครับติดเลยทีนี้ไอ้ที่อย่างอื่นก็ ก็พลอย พลอยเสียพื้นที่ไปด้วยนะครับ ใส่ไม้ได้ไม่เยอะนะครับใส่ไม้ได้แค่นี้ ก็คือฝามันตกอยู่ประมาณแค่นี้ไม้ก็ต้องอยู่ประมาณแค่นี้นะครับแต่ของผมนี้ใส่ได้เต็มคาราเบลเลยนะครับคือ เอาเต็มเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวก็บอกว่าเฮ้ย ใส่ให้เต็มเสร็จแล้วก็ปิดฝาไม่ได้ ปิดได้สิครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูครับ เป็นไงครับ เนียบเลยครับ เสร็จแล้วก็ เอาแบบเอาตัว กิฟล็อกนะครับ เอามาล็อกแปดแปดตัวนะครับแปดแปดด้านนะครับ แทบไม่มีควันออกเลยครับ ถึงมีออกก็ออกน้อยๆครับ ไม่ต้องไปโปะ ไม่ต้องไปโปะดินไม่ต้องไปโกยทรายอะไรให้มันให้มันเลอะเทอะนะครับ เดี๋ยวล็อกให้ดูครับ เดี๋ยวจะไม่เชื่ออีก ล็อกให้ดูด้วยเดี๋ยวจะเผาให้ดูด้วยถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ดูแล้ว ไม่น่าพลาดนะครับก็คือ ไม่น่าพลาดก็น่าจะ น่าจะตกครับสักพักนี่แหละไม่น่าจะเกิน อีกสามสิบนาที ถ้าฝนตกก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับถึงได้เผานะครับเพราะว่า เผาไปก็เสียเสียเวลา โอเคครับเดี๋ยวมาล็อกฝาให้ดู เรียบร้อยครับ แปดจุดนะครับ แปดจุดอยู่เลยครับอยู่เลย เดี๋ยวพอถึงตอนเผาก็ตอนที่แก๊สเริ่มคายก็ แก๊สจะเริ่มหาทางออก เราก็จะเห็นนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าตรงไหนมันออกนะครับ ซึ่งเราจะบล็อกได้ง่ายมาก ไม่ต้องมา ถมดินเอาดินเหนียวมาปั้นอะไรแบบนั้นนะครับ เอาดินเหนียวมาโปะบนนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับบนนี้ ขอบเนี้ยไม่มีไม่มีควันออกเลยตรงนี้ครับเพราะว่าเป็นแบบปลอกสวมในแบบของผมนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยว มาดูครับว่ามัน ควันมันออกน้อยจริงไหม เดี๋ยวมาดูตอนเผานะครับ เดี๋ยวเราดูสักพักหนึ่งก่อนว่า รอดูว่า ฝนมันจะตกไหมครับเนี่ย ก็รอดูสักครึ่งชั่วโมงนะครับมันไม่ตกก็ ก็จะเผานะครับมันเสี่ยงมากเลย เผาไปก็ถ้าฝนตกมามันก็ต้องดับกลางคันนะครับดับกลางคันก็เสียเวลานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งครับถ้า ฝนมันไม่ตกก็เดี๋ยวจะจะเผาหรือ ถ้ามันทำท่าจะตกก็จะต้องเป็นพรุ่งนี้แหละครับผม โอเคนะครับ